ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 19 เดือนกุมภาพันธ์ ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ลูกเอ๋ย หากเจ้ากำลังรู้สึกหนักใจ เพราะปัญหาทั้งเล็กและใหญ่ที่ถาโถมเข้ามาในชีวิต และดูเหมือนว่าปัญหาเหล่านั้นจะเรียกร้องความสนใจของเจ้ามากขึ้นทุกที จงอย่ายอมแพ้ให้แก่ความต้องการนั้น เมื่อความทุกข์ลำบากในชีวิตย่างกลายเข้ามา จงแสวงหาอิสรภาพด้วยการใช้เวลาอย่างมีคุณค่าด้วยกันกับเรา ระลึกถึงฤทธิเดชและความยิ่งใหญ่ของเรา และอย่าลืมว่าเราคือผู้ใด จงนำคำอธิษฐานวิงวอนมาเข้าเฝ้าเราด้วยใจทอมลง แล้วภาระหนักของเจ้าก็จะเบาลง เมื่อเจ้ามองมันภายใต้แสงสว่างแห่งการสถิตอยู่ด้วยของเรา ลูกเอ๋ย เจ้าสามารถเรียนรู้ที่จะเปรมปรีในเรา พระผู้ช่วยให้รอดของเจ้าได้แม้ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ จงพึ่งพาในเราองค์เจ้านายผู้เป็นกำลังของเจ้า เราจะทำให้เท้าของเจ้า เหมือนตีนกวางตัวเมีย เพื่อให้เจ้าเดินไปบนที่สูงทั้งหลายได้ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน อพยพบทที่ 3 ข้อที่ 14 ได้กล่าวไว้ดังนี้ครับว่า พระเจ้าจึงตรัสกับโมเสสว่า เราเป็นผู้ซึ่งเราเป็น แล้วพระองค์ตรัสว่า ไปบอกชนชาติอิสราเอลว่า พระองค์ผู้ทรงพระนามว่าเราเป็นทรงใช้ข้าพเจ้ามาหาท่านทั้งหลาย และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ฮาบากุกบทที่ 3 ข้อที่ 17 ถึงข้อที่ 19 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แม้ต้นมะเดื่อไม่มีดอกบาน หรือเถาองุ่นไม่มีผล ผลมะกอกเทศก็ขาดไป ทุ่งนามิได้เกิดอาหาร ฝูงสัตว์ขาดไปจากคอก และไม่มีฝูงวัวที่ในโรง ถึงกระนั้นข้าพระเจ้าจะร่าเริงในพระเจ้า ข้าพระเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระเจ้า พระเยโฮวาห์คือองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงเป็นกำลังของข้าพเจ้า พระองค์ทรงกระทำเท้าของข้าพเจ้าเหมือนอย่างตีนกวางตัวเมีย พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้าเดินไปบนที่สูงทั้งหลายของข้าพเจ้า อาเมนนะครับ ก็ขอให้เรามีความหวังใจนะครับ ให้เรา พึ่งพาในพระองค์ และก็มอบวิถีทางของเราให้กับพระองค์ ในพระคำของพระเจ้าได้กล่าวแล้วว่าไม่เกิดผลมีอะไรเยอะแยะมากมายก็ตามแต่ให้รู้ว่า พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งผู้ที่เชื่อในพระองค์เลย ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ
ขอพระองค์ให้ช่วยนำ จดจำที่เรียนรู้ยิ่งลองตรองดูยิ่งเข้าใจ ว่าฉันคนนี้มีพระเยซูอยู่ภายในหัวใจ จะไม่หวั่นไหวอะไรและพร้อมจะไปก็ใจฉันมีพระองค์ จะเชื่อทั้งใจไม่สงสัยอะไรให้พระองค์นำ ทรงนำทำให้ฉันมีแรงก้าวเดิน อย่าเพลินเดินไม่เลี้ยวมองหาพระองค์